สวัสดีค่ะท่านผู้ชมผู้ฟังที่น่ารักทุกท่านรวมถึง FC ช่อง Roung264 Channel แล้วก็ผู้ที่เข้ามาติดตามรับฟังรับชมในคลิปนี้ด้วยนะคะ วันนี้ช่อง Roung264 Channel มีเรื่องเล่าเกี่ยวกับเรื่องของเสือสมิงที่อยู่เขาขาวนะคะ เรื่องนี้เป็นเรื่องราวของชายคนหนึ่งที่ชื่อว่าจ่ามหัน ย้อนกลับไปในช่วงที่จ่ามหันเพิ่งออกจากราชการใหม่ๆชายวัยกลางคนอย่างเขาย่อมรู้สึกเคว้งคว้างจากที่มีภารกิจเป๊ะเป็นไม้บรรทัดในทุกๆวันกลับต้องมาใช้ชีวิตปกติหาเช้ากินค่ำแบบชาวไร่ชาวสวนยังดีหน่อยที่เขาเป็นที่นับหน้าตื่นตาในระแวกหมู่บ้านทำให้มีคนมาปรึกษาสารทุกข์สุขดิบไม่เว้นแต่ละวันหมอมหันช่วยไปดูอาการน้องสาวฉันหน่อยปวดท้องมาหลายวันแล้วไม่รู้มีใครเสกหนังควายเข้าท้องหรือเปล่าจ่าก็ไปช่วยดูอาการสรุปว่าไม่ได้ถูกหนังควายเข้าท้องแต่เป็นอย่างอื่นที่ทำให้ผู้หญิงคนนั้นต้องอายม้วน หมอมหันฉันเผลอไปฟันถูกต้นกล้วยแถวบ้านยางไหลเยิ้มออกมาเป็นสีแดงเลยต้องเป็นนางตานีแน่ช่วยไปทำพิธีขอขมาหน่อยนะจ่าก็พยายามอธิบายว่าตนเองไม่ใช่หมอผีเป็นหมอยาแผนโบราณเชี่ยวชาญสมุนไพรแต่สุดท้ายเขาก็ไปอยู่ดีทุกวันจะมีชาวบ้านเดือดร้อนแวะเวียนไปหาอยู่ตลอดเวลาช่วยได้บ้างไม่ได้บ้างตามกำลังอย่างไรก็ตามชาวบ้านก็นับถือจ่าว่าเป็นคนมีน้ำใจ จนหัวค่ำวันหนึ่งมีเพื่อนสนิทชื่อว่าฤทธิ์เป็นทหารยศร้อยโทแวะมาหาพร้อมชายหญิงคู่หนึ่งในขณะที่ผู้หมวดฤทธิ์ดูตื่นเต้นแต่ชายหญิงคู่นั้นกลับดูหวาดกลัวเพียงคำแรกที่ชายคนนั้นพูดว่าเขาขวาง จ่ามหันเหมือนจะเดาเหตุการณ์ได้เลยว่ามีเหตุการณ์ไม่สู้ดีบางอย่างเกิดขึ้น บริเวณเขาขวางมีข่าวลือกันมานมนานแล้วว่ามักมีชาวบ้านถูกสัตว์ขนาดใหญ่ทำร้ายเหตุการณ์ยิ่งเลวร้ายเมื่อมีคนพบศพชาวบ้านเสียชีวิตในพื้นที่จำนวนหลายรายสภาพศพถูกทำร้ายและกัดกินโดยสัตว์ขนาดใหญ่โดยเฉพาะช่วงเย็นย่ำในวันฝนพรำมักมีคนเห็นชายแก่ยืนโผล่บริเวณใกล้ๆที่เกิดเหตุเป็นประจำชาวบ้านจึงเริ่มลือหนักว่าสัตว์ร้ายที่ว่าก็คือเสือสมิงที่จำแลงแปลงกายเป็นชายแก่หลอกชาวบ้านไปกินเป็นอาหารหลังเกิดเหตุไม่ถึงวันมีการจัดตั้งทีมเฉพาะกิจล่าเสือร้ายที่นิยมบริโภคเนื้อมนุษย์ กลุ่มทหารสนธิกำลังกับเจ้าหน้าที่ป่าไม้จำนวนนับสิบปูพรมตรวจเกือบทุกตารางเมตรของเขาขวางแต่ไม่มีวี่แววของสัตว์กินเนื้อจำพวกเสือสิงจึงทิ้งไว้เป็นปริศนาเสือสมิงเขาขวางมานานแรมปี พ่อตาฉันถูกเสือฆ่าไปกินชายหนุ่มคนนั้นเล่าต่อเพิ่งเกิดเหตุเมื่อ2 วันที่ผ่านมาระหว่างที่พวกเราเข้าไปหาของป่า เกิดฝนตกหนักมากจนต้องหลบไปอยู่ในเพิงเก่าๆหลังหนึ่งเรา3 คนนั่งกันอยู่จนเริ่มเย็นฝนก็ยังไม่มีทีท่าว่าจะซาตอนที่กำลังตัดสินใจลุยฝนออกไปก็มีผู้ชายสูงอายุคนหนึ่งผมเทาแซมขาวเดินเข้ามาหลบฝนด้วยพ่อก็ทักทายไปเรื่อยตามประสาแต่ชายคนนั้นก็ไม่ตอบก้มหน้าก้มตาเงียบพวกเราจึงไม่สนใจเตรียมทยอยเดินกันออกมาแต่กลับได้ยินเสียงครางอยู่ด้านหลังพอหันไปมองปรากฏว่าชายคนนั้นหายไปพร้อมกับปรากฏว่าเป็นเสือโคร่งตัวมหึมาจ้องมองอยู่ในพงหญ้าพริบตาเดียวมันก็กระโจนเข้าใส่คนที่ยืนอยู่ใกล้ตัวมันที่สุดซึ่งก็คือพ่อฉันเองนั่นแหละมันงับบริเวณช่องคอเลยไปถึงไหปลาร้าอย่างรวดเร็วจนพวกเราไม่ทันตั้งตัวและด้วยความกระดาษใหญ่ตัวของมันพ่อฉันโดนกัดครั้งเดียวก็แทบสิ้นใจฉันล้วงพลาออกมาได้ก็จะเข้าไปฟันมันแต่พ่อที่กำลังสิ้นลมก็จะบอกว่าให้หนีนะจะด่าว่าฉันว่าขี้ขลาดก็ได้นะพอมันหันมาจ้องตาพร้อมแยกเขี้ยวใส่ฉันกับเมียก็โกยแนบเลยพูดจบน้ำตาลูกผู้ชายก็ไหลเป็นทางเดือดร้อนจ่ามหันต้องพยายามปลอบใจ ร้อยโทฤทธิ์บอกต่อว่าเขาเป็นหนึ่งในทีมที่ถูกส่งลงพื้นที่ก่อนพอเข้าไปถึงที่เกิดเหตุก็พบศพจริงสภาพศพถูกกัดกินจนจำเขาเดิมไม่ได้ก็กลายเข้ามาปรึกษาจ่ามหันซึ่งเป็นทั้งเพื่อนสนิทและอดีตทหารที่อยู่ในพื้นที่แถบนี้ด้วยฉันได้ยินข่าวลือเรื่องนี้มาสักพักแล้วพี่ฤทธิ์แต่ก็ไม่เคยพบเจอจะจะสักครั้งนี่เป็นครั้งแรกจ่ามหันตอบเพื่อนเก่าแล้วพี่จะให้ฉันช่วยยังไงล่ะ ชาวบ้านพูดกันหนาหูว่าไอ้ลายตัวนี้ไม่ธรรมดาเป็นเสือผีกินคนไปไม่ใช่น้อยมีรายงานว่าพวดเปี้ยนอยู่แถวละแวกเทือกเขา2-3ลูกนี้ก็ไม่ใช่ว่าพี่จะเชื่อทั้งหมดนะแต่ไม่ว่าจะเป็นเสือผีหรือเสือโหยธรรมดาเราว่ามันล่าชาวบ้านเป็นอาหารคงจะติดใจรสชาติเนื้อคนไปแล้วแบบนี้ปล่อยไว้ไม่ได้พี่กับชุดจะเข้าไปล่ามันพรุ่งนี้แต่ถ้ายังไม่เจอก็ว่าจะชวนแกไปขัดห้างล่อกับมันช่วงกลางคืนเห็นชาวบ้านเขาว่าแกมีของดีไปกับพี่ให้อุ่นใจหน่อยเถอะวะ เดือดร้อนจ่ามหันต้องแก้ตัวพลวันว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นับถืออยู่บ้างแต่ไม่มีวิชาอะไรหรอกชาวบ้านก็ลือกันไปเรื่อยแต่อย่างไรก็ตามไม่ว่าจะมีหรือไม่มีวิชาจ่ามหันบอกว่าตัวเองพร้อมที่จะช่วยเต็มที่เลือดที่ไหลเวียนอยู่ในกายก็ยังเขียวครัก หลังจากนั้นหมวดฤทธิ์ก็พาสองสามีภรรยากลับไปส่วนจ่ามหันเดินกลับเข้าบ้านคุยกับคนในครอบครัวอธิบายถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทุกคนพากันห้ามไม่ให้เขาไปเสี่ยงอันตรายแบบนั้นเพราะถึงเสือตัวนั้นไม่ใช่เสือสมิงก็ยังอันตรายมากอยู่ดีแถมไอ้ลายตัวนี้ยังกล้าล่ามนุษย์เป็นอาหารแต่จ่ามหันยังดึงดันที่จะไปเพราะคนที่ชำนาญพื้นที่นั้นมีอยู่ไม่น้อยก็จริงแต่จะมีสักกี่คนที่ยอมเสี่ยงบุกป่าท้าอันตรายแบบนั้นเพียงแค่ได้ยินว่าเสือสมิงเขาขวางเป็นเขาอ่อนทุกรายเช้าวันถัดมามีชาวบ้านแวะมาปรึกษาเรื่องหยุกยากับจ่าเป็นปกติแต่ไม่มีนายทหารหรือตำรวจคนใดมาแจ้งข่าวดีแม้แต่คนเดียวจ่าตัวมหันเองร้อนใจไม่น้อยใจหนึ่งก็อยากไปช่วยอีกใจหนึ่งก็แสนห่วงคนที่รออยู่ข้างหลังจนช่วงพระอาทิตย์ลงหัวจ่ามหันเดินกลับเข้าไปในห้องนั่งกราบพระทำสมาธิอยู่ร่วมชั่วโมงใจก็ไม่สงบ เงี่ยหูฟังตลอดว่าจะมีใครแวะมาแจ้งความคืบหน้าอะไรหรือไม่แต่ทุกอย่างก็ยังเงียบจนคล้อยบ่ายจนในที่สุดจึงลุกขึ้นไปหยิบเสื้อยืดสีเขียวสวมกางเกงลายพรางทับด้วยแจ็คเก็ตตัวเก่งจากนั้นหยิบพวงพระเครื่องมาพนมเหนือศีรษะสวมคอห้อยตะกรุดประจำกายถัดจากนั้นไขตู้เหล็กหยิบปืนสั้นเก่าๆขึ้นมาพลิกดูพึมพำในใจเบาๆแล้วเปลี่ยนใจไปคว้าปืนลูกซองยาวซึ่งเหมาะกับการล่าสัตว์มากกว่าติดมือไปแทนอดีตสิบโทเดินลงบันไดมาชั้นล่างภรรยาและลูกก็บอกว่าอย่าไป ให้เจ้าหน้าที่เขาจัดการกันเองดีกว่าเราออกจากราชการมาเป็นหมอยาแผนโบราณช่วยเหลือผู้คนมันก็ดีอยู่แล้วทำไมต้องไปทำอะไรที่มันอันตรายแบบนั้นระหว่างที่กำลังโต้เถียงกันอยู่นั้น รถจิ๊บก็ขับมาจอดเอียดที่หน้าบ้านฝุ่นขโมงสมาชิกทุกคนหันควับโดยพร้อมเพรียงกันโดยไม่ได้นัดหมายพลทหารหนุ่มหมุนกระจกลงมาตะโกนเสียงดังข่าวดีครับ ภรรยาจ่ายิ้มกว้างแต่กว้างได้แค่2 วินาทีเพราะทหารหนุ่มพูดต่อยังตามจับมันไม่ได้นายเลยให้มาตามจ่าไปช่วยหน่อยครับจ่ามาหันมามองภรรยาอย่างอึดอัดแล้วบอกอย่างจำใจเดี๋ยวพี่มากลับมานะเขากระชับปืนคู่ใจเดินจากไปโดยไม่หันหลังกลับไปมองรถลัดล้อไปตามทางเกวียนแคบๆมุ่งสู่จุดหมายที่ภูเขาขนาดกลางที่อยู่ซ่อนตัวอยู่ในป่าลึกเมื่อเข้าสู่อาณาเขตขุนเขาในช่วงเย็นแบบนั้นดูน่าสะพรึงกลัวยิ่งนักต้นไม้ใหญ่ขึ้นเบียดเสียดแน่นเต็มพื้นที่แต่นั่นยังไม่เท่ากับเงาดำทะมึนที่แผ่ออกมาจากด้านหลังเหนือขึ้นไปเบื้องบนพายุฝนลูกใหญ่กำลังตั้งเค้าเหมือนกำลังอ้าปากกลืนกินขุนเขาที่งานขวางอยู่เบื้องหน้า ท่าไม่ดีเสียแล้วสิ อดีตสิบโทตรองในใจ กลุ่มทหารและพรานชาวบ้านประมาณ10 กว่าคนจับกลุ่มยืนคุยกันอยู่ข้างเชิงเขาใต้ต้นจามจุรี ดูสีหน้าเคร่งเครียดกันไม่น้อย มีร้อยโทฤทธิ์เป็นหัวหน้าชุดปฏิบัติการ เมื่อจ่ามหันมาถึงได้เข้าไปทักทายพูดคุยกับชาวบ้านรวมถึงเจ้าหน้าที่ จากนั้นจึงชวนฤทธิ์เดินเลี่ยงมาคุยและบอกด้วยว่าควรหยุดภารกิจไว้ก่อน ฟ้าฝนไม่เป็นใจ เมฆตั้งเค้าส่อแววว่าจะตกหนัก ตามรอยยากจากผู้ล่าจะกลายเป็นผู้ถูกล่าเสียชีพ พรานป่าชื่อชัด อายุอานามไม่น้อยซึ่งเป็นหนึ่งในคนนำทางได้ยินจ่าพูดก็หลับตาหันซ้ายหันขวาตามจมูกฟุดฟิตและยืนยันคำพูดว่าเป็นตามนั้น อีกไม่เกินชั่วโมงฝนเทกระจาดลงมาแน่นอนฟาก ชาวบ้านที่เหลืออีก2 คนก็คาดว่าเป็นญาติกับผู้เสียชีวิตที่ได้ยินคำว่าฝนก็เกิดอาการครั่นคร้ามและบอกหน้าตาตื่นว่าเห็นด้วยที่ควรเลื่อนภารกิจออกไปก่อน มันเป็นลางร้ายเนื่องจากหลายครั้งที่เกิดเหตุไม่คาดฝันมันมักจะเกิดในวันที่ฝนตก แต่ฤทธิ์ยืนยันว่าจะทำภารกิจต่อ พอจ่ามหันถามถึงสาเหตุว่าทำไมถึงดึงดันสำรวจติดตามในวันนี้ นายทหารตอบกลับมาว่า มีลูกน้องพี่2 คนเห็นเสือลายพาดกลอนตัวเบิ่มอยู่หลังเขา พี่ว่าใช่มันแน่ หากปล่อยไปไม่รู้จะมีโอกาสเจอมันอีกหรือเปล่า พี่ตัดสินใจแล้วจะรีบเก็บมันวันนี้ล่ะ ถ้าแกเปลี่ยนใจก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวให้ลูกน้องกลับไปส่งแล้วรอฟังข่าวดีที่บ้าน จากนั้นเดินเข้ามาตบไหล่จ่ามหันพร้อมกับตะโกนสั่งลูกทีม พร้อมใน10 นาทีนายทหารยศสิบโทคิดเงียบๆในใจ ให้กลับไปรอฟังข่าวดีที่บ้านอย่างนั้นเหรือ เกรงว่ามันจะเป็นข่าวร้ายเสียมากกว่า เต็นท์สนามสองหลังถูกกางบนเนินหินไม่ห่างจากต้นจามจุรี กองไฟกองใหญ่ถูกจุดขึ้นอย่างรวดเร็ว ชาวบ้านและพรานรวม4 คนที่ตอนแรกมุ่งมั่นจะตามไปกับชุดล่าเสือร้าย เปลี่ยนใจขอรออยู่บริเวณที่พัก ขอเป็นกองหนุนแทนกองหน้า นั่นเป็นความคิดที่ดีไม่น้อยในสถานการณ์คาบลูกคาบดอกเช่นนี้ จ่ามหันเองก็ขบคิดอยู่นานสองนาน สุดท้ายไม่อาจตัดใจทิ้งพี่น้องร่วมอาชีพ อย่างไรเสียก็เคยร่วมเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายกันมาแต่เก่าก่อน ครั้นั้นทุกอย่างดูไม่ค่อยราบรื่นจนอดีตสิบโทต้องฉงนสนเท่ว่า นี่พวกเขากำลังเข้าป่าไปปราบเจ้าเสือร้ายชื่อดังหรือไปล่าเก้งกวางกันแน่ สมาชิกทั้ง8ชีวิตที่จะตามล่าไอ้ลายที่ว่ากันว่าเป็นเสือสมิง กว่าครึ่งใช้ปืนแก๊ปที่เหลือเป็น M16 กับลูกซองอย่างละกระบอก อาวุธที่ดูทรงประสิทธิภาพสุดคือไรเฟิลที่อยู่ในมือหัวหน้าชุด ชายที่ไม่ได้ออกภาคสนามมาเป็นเวลาหลายปี จ่ามหันพยายามเรียบเคียงถามฤทธิ์ตอบกลับเพียงว่าสถานการณ์ตอนนี้ ได้คนกับปืนมาเท่านี้ก็ดีถมเทแล้ว ทีมล่าทุกคนตรวจตราสัมภาระส่วนตัวเรียบร้อยก็ออกมายืนเรียงแถวหน้ากระดาน ทั้งสีหน้าและแววตาส่อความกังวลจนเห็นได้ชัด ภารกิจเสี่ยงชีวิตเบื้องหน้าดูอันตรายเกินกว่าพลทหารใหม่บางคนจะทำใจยอมรับได้จ่าทหารทำได้แค่เพียงปลอบทหารรุ่นน้อง เอาหน้า อย่างน้อยก็ดีกว่าถูกส่งไปเวียดนามแล้วนะ ไม่กี่นาทีต่อมาจ่าแซมซึ่งถือเป็นลูกน้องคนสนิทของร้อยโทฤทธิ์ บอกหมายกำหนดการคร่าวๆว่าจะออกเดินทางให้เร็วที่สุด หากทำตามแผนจะสามารถสำรวจพื้นที่แนว เขาฝั่งตรงข้ามได้จนเกือบหมดก่อน 5 โมงเย็น หากไม่เจอค่อยไปขึ้นห้างซึ่งทำเตรียมไว้แล้ว2 จุด ถ้าเจ้าเสือมากเล่ไม่โผล่ออกมาในคืนนี้ ค่อยตกลงกันอีกครั้งว่าจะทำอย่างไร แต่จ่ามหันไม่เห็นด้วยจากสภาพอากาศเช่นนี้ หากไม่ยกเลิกภารกิจควรรีบตรงไปให้ถึงห้างโดยเร็วที่สุดเพื่อความปลอดภัยของทุกคน อย่างน้อยการทำภารกิจในช่วงกลางวันก็เสี่ยงน้อยกว่าเป็นเท่าตัว เสียน้อยเสียยากเสียมากเสียง่ายพี่ฤทธิ์ฝนก็ตกทัศนวิสัยไม่ดี มันเสี่ยงเกินไปที่จะมาลาดตระเวนกันช่วงเย็นแบบนี้ อันที่จริงควรจะอยู่รออยู่ที่นี่ พรุ่งนี้เช้าค่อยว่ากันใหม่ไม่ดีกว่าเหรอ ร้อยโทนิ่งเงียบ คิดเพียงชั่วครู่ก็ประกาศออกมา เอาแบบนี้ละกัน ฤทธิ์เอ่ยเสียงดัง เราจะแยกเป็น2 ทีม ผมจ่าแซม แล้วก็ลูกน้องอีก2 คน จะแยกไปทางซ้าย ส่วนจ่ามหัน พรานชัด และลูกน้องผมอีก2 คน แยกไปทางข้างขวา ไปเจอกันที่ห้างหลังเขาก่อนตะวันตกดิน เอาตามนี้ อย่าพิริพิไรกันมาก เดี๋ยวจะเย็นจะย่ำคันค่ำคืนกันไปก่อน จ่ามหันถอนหายใจเล็กน้อยความรั้นของหัวหน้าชุด ร้อยโทฤทธิ์เป็นแบบนี้มาตั้งแต่รับราชการใหม่ๆ แต่คงเพราะบุคลิกแบบนั้นประกำมังที่ทำให้นายทหารคนนี้ก้าวหน้าในอาชีพการงานอย่างต่อเนื่อง ต่างกับตัวเองที่ได้เป็นแค่จ่าจนถึงวันที่ออกจากราชการ เขายืนตรวจเช็คสภาพอาวุธปืนคู่ใจพลางมองขุนเขาเบื้องหน้าที่ถูกฉาบด้วยสายฝนจนเป็นฝ้าขาว ที่แห่งนี้อุดมไปด้วยพันไม้โบราณอายุเหยียบ100 ปี สภาพภูมิศาสตร์แตกต่างจากทิวเขาใกล้เคียง ที่สำคัญยังเป็นหนึ่งในสองขุนเขาที่ผู้เฒ่าผู้แก่เล่าขานนานมาแล้ว เจ้าที่แรงนัก เหมือนที่ชาวบ้านเขาบอกกันเมื่อตะกี้นั่นแหละ พรานชัดเดินเข้ามาใกล้ๆจ่าที่กำลังครุ่นคิด ในมือพรานถือตะขาบที่ผ่านการย่างจนส่งกลิ่นฉุน เมื่อเห็นจ่ามองอาหารว่างพิสดารจึงพูดยิ้มๆว่า เจอมันเดินอยู่ข้างพงนี่ตะกี้ ก็เหมือนเนื้อกุ้งนั่นแหละอร่อยดีนักแล จ่ามหันไม่รู้จักกับนายชัดคนนี้เป็นการส่วนตัวเลย เคยได้ยินชาวบ้านลือกันว่าเป็นหนึ่งในพรานรับจ้างที่เก่งฉกาจบุกทั้งป่าแถบตะนาวศรีไปไกลจนถึงลุ่มน้ำสารวิน ชื่นชอบการล่าสัตว์เป็นชีวิตจิตใจ เช่นเดียวกับหมวดฤทธิ์ต่างกันที่คนหนึ่งล่าเพื่อเงินตรา แต่อีกคนล่าเพื่อความหรรษา ชาวบ้านเขาพูดอะไรกันเหรอพี่ชัด จ่ามหันถามกลับพรานยิ้มกลิ่มอ้าวนี่จ่าไม่ได้ยินที่พวกชาวบ้านพูดกันเมื่อตะกี้หรือ เขาบอกว่าเป็นลางร้าย พูดจบก็กัดเจ้าตะขาบขนาดยาวร่วมฟุตกินอย่างอร็ดอร่อยก่อนพูดต่อ ผมท่องป่ามานานค่อนชีวิตเจออะไรแปลกๆมานักต่อนัก ผมจะบอกอะไรให้แล้วจ่าเหยียบไว้มิดเลยนะ มองไปตรงนั้นสิ สูงเหนือถ้ำกลางผาหินนั่น ไปสัก2-3 เส้นใต้ทุ่มประดู่จะเห็นอะไรไหม จ่ามหันมองตามนิ้วชี้ที่ชี้นิ้วสูงขึ้นไปเบื้องบน สายฝนที่โปรยปลายทำให้มองเห็นได้ไม่ชัดเท่าที่ควร จ้องเพ่งอยู่นานสองนาน จึงเห็นเงาสิ่งมีชีวิตบางอย่างรูปร่างคล้ายคน ยืนแฝงอยู่ในเงาไม้จ้องมองมาที่กลุ่มคนเบื้องล่างจ่ามหันขนลุกวาบแต่พอเขากระพริบตาอีกครั้งเงานั้นก็หายไปเสียแล้ว <laughs> จ่าเอ้ยมันเอาเราแน่ แต่ก็ดีอยากเจอมานานแล้วจ่า ปราณชัดพูดจบก็เดินแยกตัวออกไปปล่อยให้อดีตสิบโท กลืนน้ำลายลงคอดังเงือก เอ้ย เจ็บคอพ่นลมหายใจออกมาจากปากเอื้อกใหญ่ ก่อนสืบเท้าตามหลังพรานชัดไปติดๆเคราะห์ดีที่ฝนไม่ได้กระหน่ำอย่างที่กะเกณฑ์กันไว้เพียงแค่โปรยปลายเป็นละอองสีขาวขุ่นตลอดเวลาชวนให้จิตใจมัวหมองหมดฤทธิ์ที่นำทีมของตนแยกไปอีกฝั่งโบกมือให้จ่ามหันกับพรานชัดก่อนที่ทั้งทีมของหัวหน้าชุดจะหายไปในผืนป่าจ่ามหันซึ่งได้รับมอบหมายให้เป็นผู้นำทีมร่วมกับพรานชัดจึงสั่งให้สมาชิกตรวจสอบความพร้อมอีกครั้งจากนั้นจึงเดินทยอยเดินปลุกหายเข้าไปในบริเวณเนินเขาด้านซ้าย หน่วยย่อยนี้ประกอบไปด้วยจ่ามหันพรานชัดพลทหารอีก2นายทั้งหมดเดินเลียบไปตามเนินดินค่อยๆตัดสูงขึ้นไปทีละนิดสอดสายสายตาสำรวจภูมิทัศน์รอบด้านบริเวณเชิงเขาเป็นเนินดินสูงต่ำสลับกันปกคลุมด้วยพันไม้นานาชนิดใบไม้ที่ทับถมกันมาเป็นเวลานานทำให้พื้นไม้มั่นคงเป็นอุปสรรคในการเดินเท้าไม่น้อยเมื่อเดินมาถึงเนินหินลูกหนึ่งจ่ามหันสอบถามกับสองพลทหารว่าใครเป็นคนเห็นเสือโคร่งเห็นเมื่อไหร่บริเวณไหนหนึ่ง ในพลทหารตอบว่า ฉันเองแหละลุงเมื่อช่วงเช้าแถวแถวหลังเนินอย่างที่นายบอก ตัวมันใหญ่แค่ไหนวะจ่ามหันถามต่อฉันไม่แน่ใจนะเห็นไกลๆแปลกมากมันยืนนิ่งไม่ขยับเขยื้อนอยู่นานเอาที่ประมาณด้วยสายตาตัวมันใหญ่ไม่หยอกเชียวล่ะน้องๆวัวเลยลุงเอ้ยจ่ามหันคุ้นคิดวันฝนพรำเสือโคร่งตัวใหญ่และเงาคนใต้ต้นประดู่อะไรมันจะประจวบเหมาะจนน่าหวั่นใจถึงเพียงนี้พรานชัดซึ่งหันซ้ายขวาตลอดทางตั้งแต่เข้ามาในบริเวณเขาขวาง มากระซิบเบาๆมันบังเอิญจนน่าแปลกใจเลยใช่ไหมพรานหัวเราะครางในลำคอและพูดต่อ เฮ้อจะสังเกตเห็นเหมือนผมไหมรู้สึกผู้หมวดคนนั้นกระเฮี้ยนกระหือรือหาอยากหารืออยากล่าไอ้ลายตัวนั้นเสียจริงๆระวังเถอะจะกลายเป็นฝ่ายถูกล่าเสียเองฉันได้ยินเรื่องไอ้เสือผีตัวนี้มานานพรานเก่าแก่มือฉมังเสร็จมันไปหลายต่อหลายรายแล้ว จ่ามหันนิ่งเงียบเขารู้สึกว่าเพื่อนสนิทที่ชื่อฤทธิ์เป็นคนอย่างไร ชายคนนี้เป็นผู้ชื่นชอบความตื่นเต้นท้าทายรักการล่าสัตว์เป็นชีวิตจิตใจ สัตว์ยิ่งดุร้ายจำพวกเสือสิงห์กระทิงแรดยิ่งชอบจามหันจำได้ว่าเคยติดตามไปครั้งสองครั้งแต่ก็เลิกราไม่ตามไปอีก เขาไม่นิยมชมชอบกิจกรรมแบบนี้สงสารบรรดาสัตว์ที่เป็นเหยื่อคมกระสุนเพื่อสนองความสนุกผู้นิยมชมชอบการล่าสัตว์ แต่กระนั้นระยะหลังๆฤทธิ์ไม่ค่อยมีโอกาสหาความท้าทายใส่ตัวเหมือนสมัยหนุ่มๆต้องหันเหไปทำงานนั่งโต๊ะเป็นส่วนมากยังสงสัยอยู่ว่าเหตุใดทีมกู้ภัยจึงมีนายทหารเช่นเขามาเป็นหัวหน้าชุดเสียอย่างนั้นจ่ามหันไม่ตอบคำถามแต่หันไปซักพลทหารหนุ่มต่อแล้วเองก็บอกลูกพี่ว่าเจอไอ้ลายอย่างนั้นเหรอแทนที่จะบอกว่าไม่เจอจะได้กลับกรมกลับกองไม่ต้องมาเสี่ยงแบบนี้ไม่กลัวหรือไงวะ เพื่อนทหารอีกคนสนับสนุนความคิดนั้นทันทีกูเห็นด้วยกับความคิดลุงคนนี้น่ะทำไมไม่บอกหมวดไปแบบนั้นรู้ไหมชาวบ้านเขาลือไอ้เซตว่าไอ้ลายที่เรากำลังล่าอยู่เนี่ยมันไม่ใช่เสือธรรมดาเป็นเสือสมิงนะเว้ยพรานหนุ่มทหารหนุ่มได้ยินเพื่อนพูดเช่นนั้นจึงตอบกลับซื่อๆว่าสมิงอะไรก็ไม่รู้ล่ะแต่เห็นขนาดตัวมันใครไม่กลัวก็บ้าแล้วแต่ทำไงได้วะได้รับคำสั่งมาต้องทำตามก็แค่นั้นเขาเว้นช่วงเล็กน้อยก่อนพูดต่อแต่จะบอกให้ถ้าเมื่อตอนสายฉันอยู่ใกล้กว่านั้นสักเส้นพร้อมไรเฟิลของนายแล้วก็ทุกคนกลับบ้านได้ภารกิจจบแล้วพูดจบ ทหารหนุ่มก็เดินลิ่วนำทางต่อไป จ่ามหันได้ฟังก็หมั่นไส้ระคนขบขันเขาถามพลทหารอีกคนที่เดินอยู่ข้างๆไอ้หนุ่มนี่ห้าวดีมันชื่ออะไรวะทหารหนุ่มอีกคนหัวเราะฮ่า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 มันชื่อยักษ์ตัวแสบประจำกองร้อยเลยครับท่านสายฝนปลิวไสวคล้ายผ้าม่านยามถูกลมภูเขากรรโชกใส่การเดินป่าท่ามกลางละอองฝนดูสหัสกว่าปกติจ่ามหันหอบตัวโยนในทุกย่างก้าวอายุอานามที่มากขึ้นกัดกร่อนกำลังวังชาในวัยหนุ่มไปมากเหลือเกินเขาทิ้งตัวนั่งลงบนซากขอนไม้เก่ายกน้ำขึ้นมาจิบแก้กระหายแงนมองเหนือขึ้นไปเบื้องบนหยาดฝนทิ้งตัวลงมาตามแรงโน้มถ่วงโลกกระทบกับใบหน้า อีกไกลไหมวะเขาถามในระหว่างที่ซึมซับความชุ่มชื่นจากหยดน้ำบริสุทธิ์ เพิ่งได้ครึ่งทางเองลุงหมดแรงซะแล้วเหรอทหารนำทางหยุดเดินเอาปืนลูกซองประจำตัวพาดบนบ่า ถึงจะยังเตะปี๊บดังอยู่แต่ฉันก็ไม่ได้อ้อๆเหมือนพวกเองนะเว้ยอายุจะ50แล้วว่าที่ถามดูก็เพราะเห็นว่ามันเริ่มมืดแล้วก็เท่านั้น มืดแล้วทำไมเหรอ กังวลกันไปหรือเปล่าลุงเดินกันมาร่วมครึ่งชั่วโมงอย่าว่าแต่เสือเลยนกสักตัวก็ยังไม่เห็นจะต้องกลัวอะไร จ่ามหันละสายตาจากฟากฟ้าหันกลับไปมองทหารหนุ่มอย่าว่าแต่เสือเลยนกสักตัวก็ยังไม่มีนั่นล่ะที่ฉันกังวลเจ้าทึ่มเฮ้ยจ่ามหันนั่งคิดแบบเงียบๆทั้งที่เป็นป่าที่อุดมไปด้วยพันไม้นานาชนิดสมบูรณ์ด้วยระบบนิเวศแต่ตลอดร่วมครึ่งชั่วโมงที่ผ่านมาพวกเขาไม่เจอสิ่งมีชีวิตใดที่มีขนาดใหญ่กว่าแมลงปอเลยสักตัวหมูป่าหมีควายลิงค่างบางชะนีที่ควรจะปรับเปลี่ยนหมุนเวียนมาแสดงตัวกลับหายเข้ากลีบเมฆกันไปหมดไม่มีแม้กระทั่งเสียงร้องฉันว่าลุงกัดฟันทนอีกนิดแล้วค่อยไปพักที่ห้างดีกว่าเกิดมืดค่ำขึ้นมาจะลำบากไปกันใหญ่ทหารหนุ่มแนะนำรู้แล้วนะขอแค่3 นาทีให้แข้งขามันหายล้าสักหน่อยแล้วกัน จ่ามหันพูดจบก็กวักมือเรียกพรานชัดให้เข้าไปหา พี่ชัดนี่อึดไม่หยอกนะอายุมากกว่าฉันเป็น10 ปีแท้ๆดูไม่ล้าเลยสักนิด จ่ามหันพูดทันทีที่พรานเดินเข้ามายืนใกล้ๆแต่ดูเขาไม่สนใจจ่ามหันเท่าไหร่ใช้ขาเหยียบขอนไม้สายตาจับจ้องมองสูงขึ้นไปบนยอดเขาสูงชันป่าแบบนี้สำหรับผมก็เหมือนเดินเล่นในสวนนั่นแหละพรานตอบถึงเรี่ยวแรงจะหายไปตามกาลเวลาแต่สิ่งหนึ่งที่เฉียบแหลมขึ้นตามวัยคือการพินิจคนจ่ามหันรู้สึกได้ว่าหลังจากเข้ามาอยู่ในใต้ผืนป่าแห่งนี้พรานชัดดูขรึมจนน่าแปลกใจจากที่ชอบเข้ามาชวนคุยอยู่บ่อยๆกลับระแวงสิ่งรอบตัวไปเสียหมดพี่ชัดรู้สึกว่าป่ามันแปลกๆไปไหม จ่ามหันเกริ่นเข้าเรื่องทันที หากจะมีใครตอบคำถามนี้ได้ดีที่สุดก็คือพรานมือฉมังคนนี้แหละ แปลก ยังไงหรือ พรานป่าถามกลับ ก็พวกสัตว์เล็กสัตว์น้อยสัตว์ใหญ่มันพากันหายหัวไปไหนกันหมดนะสิพี่ พวกเราเดินกันมาครึ่งค่อนชั่วโมงไม่เจอหมูหมากาไก่อะไรเลย มันไม่พิกลไปหน่อยเหรอ พรานยิ้มแค่นๆไม่มีอะไรหรอก พวกมันได้กลิ่นคนก็คงเผ่นไปกันหมดนั่นแหละ แต่พี่ชัด จ่ามหันยังไม่ทันได้ตอบ ได้ฟังคำตอบของสิ่งที่กังวลกลับไป ได้ยินเสียงปืนดังสนั่นจนขุนเขาสะเทือน ปัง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  เขาก้มลงโดยสัญชาตญาณใช้ ซากไม้เก่าเป็นที่กำบัง เช่นเดียวกับคนอื่นๆที่กระโจนหาที่หลบภัยอย่างรวดเร็ว ไม่ต้องเสียเวลาเดาให้มากความทีมร้อยโทฤทธิ์คงเผชิญหน้ากับอะไรบางอย่าง ถึงได้ยินเสียงกันหูดับตับไม่สถานป่าแบบนี้ หรือจะเป็นไอ้เสือผีตัวนั้น ซึ่งคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะต่อให้ใหม่อีกเป็นตอนสุดท้ายแล้วกันนะคะ เพราะว่าไม่ไหวแล้วแม่หมอเสียงแหบเสียงแห้งไปหมดแล้ว คลิปนี้ก็ต่อพรุ่งนี้สวัสดีค่ะ ยังมีอีกยาวเลยนะคะ
Sorry ass DJ.